พบว่าการพัฒนาจาก 1 ไป 2 ไป 3 ไป 4อ่ะมันไม่จำเป็นต้องเดินเป็นขั้นบันไดนะคะท่านสามารถเอาเงินที่ท่านลงทุนทำ
อืม
4.0 เนี่ย 100% เต็มจำนวนเลยนะคะหักออกจากภาษีเงินได้ประจำปีเลย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Tech in 10 อัปเดตเทรนด์องค์กรดิจิทัลยุคใหม่ใน 10 นาทีกันอีกครั้งนะครับ รายการนี้เป็นความร่วมมือครับระหว่างสมาคมไทย CIO กับ AIS Business ครับ เรามุ่งหวังที่จะสร้างความรู้เผยแพร่เรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับรวมถึงทริปเคล็ดลับในการบริหารเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับองค์กรธุรกิจ แล้วก็ให้บุคคลทั่วไปครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับเรื่องประเทศไทยกับความพร้อมเพื่อมุ่งสู่อุตสาหกรรม 4.0 วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านดร.พนิตา พงษ์ไพบูลย์รองผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC และท่านก็ยังดำรงอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนหรือ SMC ครับสวัสดีครับอาจารย์พนิตาครับ
สวัสดีค่ะคุณนวชัย
ครับวันนี้เป็นเกียรตินะครับเราจะได้มารู้กันครับว่าอุตสาหกรรม 4.0 เนี่ยนะครับประเทศไทยเราจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างแต่ว่าอยากให้อาจารย์เล่านิดนึงครับเราพูดกันเยอะ Industry 4.0 4.0 เนี่ยครับจริงๆมันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คำว่าอุตสาหกรรม 4.0 เนาะมาจากคำว่า Industry 4.0 ซึ่งที่มาของคำว่า Industry 4.0 เนี่ยค่ะเริ่มต้นมาจากประเทศเยอรมนี
ครับ
ก็รัฐบาลของเยอรมันเนี่ยเขามีโครงการที่เรียกว่า Industry 4.0 เพื่อที่จะแบบคล้ายๆเป็นแผนพัฒนาอุตสาหกรรม
ครับ
ของเขานะคะที่พยายามจะเอาระบบดิจิตอลมาใช้กับกระบวนการผลิตนะคะก็จากใน
ครับ
keyword ของ Industry 4.0 ของเยอรมันเนี่ยนะคะก็ได้เผยแพร่ไปยังประเทศต่างๆหลายๆประเทศทั่วโลกซึ่งก็มีคำเรียก บางที่ก็อาจจะเรียกว่าเป็น Smart Factory บางที่ก็จะเรียกว่าเป็น
อืม
The Fourth Industrial Revolution หรือว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่
ครับ ครับ
4 แต่ทั้งหมดเนี่ยก็จะหมายความในแง่ของการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยค่ะมาใช้ ในกระบวนการผลิตนะคะเทคโนโลยีอย่างที่เรารู้จักกันเช่นพวก Cloud Computing Artificial Intelligence นะคะหรือ
ครับ อืม
Big Data Data Analytics แบบเนี้ยก็เป็นแกนสำคัญของ Industry 4.0 ค่ะ
คราวนี้ 4.0 แปลว่ามันต้องมี 1.0 2.0 3.0 4.0 ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
มันต่างกันแน่ครับจาก1ไปถึง4ครับ
โอเค โอเคหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบว่าสมัยที่เป็นเครื่องจักรไอน้ำเลยเนาะแบบ ยุคสมัย
ไม่มีดิจิทัลเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยก็ นะในยุคแรกเริ่มเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็พอมา 2.0 เนี่ยเขาก็กำลังพูดถึงพวก เริ่มของการโรงงานที่เรียกว่าเป็น mass production การผลิตแบบซ้ำๆซ้ำๆที่ก็เราก็จะเริ่มเห็นแบบเช่นโรงงานฆ่าสัตว์
ครับ
หรือโรงงาน อะไรอ่ะ
รถยนต์ที่เป็นสายการผลิตอะไรเงี้ยใช่ไหมครับอ่าครับ
ค่ะใช่ที่เป็นสายการผลิต พอมา 3.0 ก็จะหมายถึงว่ายุคที่มีการใช้คอมพิวเตอร์ หรือว่าระบบอัตโนมัติอาจจะหมายถึงเริ่มการใช้หุ่นยนต์
อืม ครับ
นะก็ 3.0 เนี่ย มีการใช้แขนกล มีการ ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นยุคแบบสักประมาณปี
ครับ
1990 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอ เนี่ยประมาณหลังปี 2000 น่าจะประมาณ 2010อะค่ะเรื่อง
ครับ
4.0 ก็มาก็เอาดิจิตอลคือมากกว่าแค่คอมพิวเตอร์ แล้วก็การใช้หุ่นยนต์ก็คือ เอาเรื่องของข้อมูลเป็นแกนสำคัญนะคะในการที่จะเชื่อมโยงกระบวนการผลิต ค่ะ
ก็หมายความว่าถ้าใช้แค่คอมพิวเตอร์อาจจะยังไม่ใช่ 4.0 ด้วยซ้ำ คอมพิวเตอร์นี่ยังอยู่ 3.0
อืมอืม ใช่
แต่ถ้ามีการเก็บ Data ขึ้นมาประมวลผลตัดสินใจ
ใช่ มี IoT ใช่ใช่
ครับ ครับอันนี้คือ 4.0 แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ เราเข้าใจแล้วนะครับว่า Industry 1.0 2.0 3.0 4.0 คืออะไร ประเทศไทยอะครับตอนนี้เราอยู่ตรงประมาณไหนแล้วครับอาจารย์
อืม ใช่ค่ะ สถิติตรงนี้นะคะก็ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้มีการสำรวจไว้ในปี 2021อะค่ะก็ประมาณสำรวจจากโรงงานประมาณ 1,300 โรงงานนะคะพบว่า โรงงานในประเทศไทยอะค่ะที่อยู่ในระดับ 1.0 และ 2.0 เนี่ย มีอยู่ประมาณ 70%
โอ้เยอะนะครับ
70%ก็คือแปลว่า
ครับ
70%เนี่ยยังไม่มี
ยังไม่ใช้คอมพิวเตอร์เลย
ใช้คอมพิวเตอร์ไม่มีระบบอัตโนมัติใดๆ
ครับ
แล้วพอมาระดับ 3.0 ตอนนี้มีพบว่ามีอยู่ที่ 28% ค่ะ แล้วก็ 4.0 มีอยู่ 2%เท่านั้นเอง
โอ้ถ้าเทียบง่ายๆ2
อ่าใช่
ใน 3ของโรงงานบ้านเราเลยประมาณนั้นเลยยังไม่ใช้คอมพิวเตอร์ยังไม่เก็บ Data อะไรเลยโอ้โหถือว่า
อืมยังใช่ใช่ คือ
ถ้าเรายิ่งขยับไป 3.0 4.0 ได้ เราก็จะมีความสามารถในการแข่งขันเยอะขึ้น
อ่าใช่
ธุรกิจก็จะมีข้อมูลในการประมวลผลเยอะขึ้นถูกไหมครับซึ่งเป็นนโยบายของ SMC หรือ Sustainable Manufacturing Center ด้วยใช่ไหมครับที่อยากจะให้ ธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
องค์กรการผลิตต่างๆเนี่ยขยับจาก 1.0 2.0 ไปเป็น 3.0 4.0
อืม ค่ะ
คราวนี้ หน่วยงานต่างๆครับทั้งภาครัฐทั้งเอกชนเนี่ยครับเราอยากจะขับดันเรื่องนี้ยังไงครับอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
อืม ถ้าพูดถึง ภาครัฐนะคะภาครัฐก็มีการ เริ่มเตรียมรับมือกับเรื่องของ Industry 4.0 นะ เราจะเห็น จริงๆคำว่า Industry 4.0 เนี่ยอีกนัยหนึ่งมันก็คือการทำ Digital Transformation
ครับ
แล้วก็เรื่อง Digital Transformation เนี่ยก็ถูกพูดถึงเยอะในแผนแม่บท การพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือแผน DE นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตอนนี้ในประเทศเราก็มีการทำแผน 5G แห่งชาติด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นในแผน
ครับ
5G เนี่ยก็มีการพูดถึงการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่อย่าง 5G เนี่ยในภาคอุตสาหกรรม
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือในเชิงนโยบายเนาะทีนี้ในเชิงปฏิบัติเนี่ยภาครัฐเตรียมตัวอย่างไร ก็ ตัวอย่างเช่นอย่างสวทชเองได้มีการจัดตั้งศูนย์เรียกว่าศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนตรงนี้เราก็พยายามที่จะองค์ความรู้เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะมาเผยแพร่ให้ทางภาคอุตสาหกรรมได้ใช้งานใช้ประโยชน์ถ่ายทอดให้เขาได้ใช้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยอาจจะมีหน่วยงานอื่นๆอีกนะคะ เช่น BOI เราก็จะเริ่มเห็นว่า BOI ก็เริ่มมีมาตรการ สนับสนุน การลงทุนที่เป็นการลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพของภาคอุตสาหกรรมในแนวทางของ 4.0
ครับ
ค่ะอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าท่านอยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นการผลิต หนึ่งคือไม่ต้องกังวลนะครับพูดง่ายๆเรามีหน่วยงานภาครัฐที่จะบอกว่า
อืม อืม
3.0 4.0 ทำยังไง
อ่า
ใช่ไหมครับมาให้คำแนะนำได้ อีกอันนึงคือนอกเหนือจากเรื่องความรู้โน้ตฮาวแล้วจริงๆก็คือมี การสนับสนุนในเชิงการลงทุนอย่างเช่นที่อาจารย์เล่าว่า BOI ก็มีการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีต่างๆนานาคราวนี้อยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างครับอย่างที่
อืม
SMC ทำอยู่ครับ ไปแนะนำทางโรงงานให้ยกระดับจาก 1.0 2.0 ขึ้นมาเป็น 3.0 4.0 นะครับมีตัวอย่างไงที่อาจารย์พอจะให้ตัวอย่างได้ไหมครับ
ต้องทำความเข้าใจนะว่าโรงงานในประเทศไทยอ่ะมันก็มีหลายหลายหลายระดับมากตั้งแต่โรงงานที่มีความพร้อมมากโรงงานที่เป็น ขนาดใหญ่หรือพวกบริษัทมหาชนเนาะพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการลงทุนแต่ต้องการคำแนะนำว่าเทคโนโลยีอะไรที่จะเหมาะกับโจทย์ของเขา
ครับ
แต่เราก็พบว่ามันก็จะมีแกลบเช่นโรงงานขนาดกลาง โรงงานขนาดกลางก็ยังมีความกังวลเรื่องการลงทุน
อืม
บางทีกังวลว่า 4.0 ต้องลงทุนสูงหรือเปล่านะหลายๆคนก็มาปรึกษาแล้วก็บอกกับดิฉันว่าเอ้ยประเทศเราอ่ะไม่ใช่ประเทศร่ำรวยนะทำไมต้องไป
ครับ
4.0 มาเอาแค่2เอาแค่ 3.0 พอไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมครับ
ทีนี้ ในมุมของ SMC เองเนี่ยจากประสบการณ์ของเราอ่ะเราพบว่าการพัฒนาจาก1ไป2ไป3ไป4อ่ะมันไม่จำเป็นต้องเดินเป็นขั้นบันได เพราะว่าอะไรเราบอกว่า 4.0 อ่ะ มันคือการใช้ข้อมูล
ครับ
คุณไม่ต้องมีหุ่นยนต์ก็ได้
ครับ
คุณมีเครื่องจักรเก่า 20 ปีเนี่ย แต่คุณต้องดึงข้อมูลออกมาให้ได้
อืม
เทคโนโลยีตอนนี้ก็คือ IoT
ครับ
IoT เป็นอะไรที่ไม่ต้องลงทุนสูง
ครับ
เราก็จะแนะนำอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าเกิดเขามีปัญหาเรื่องงบประมาณติด IoT คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องจักรคือบางคนคิดว่าอุ๊ยต้องโละเครื่องจักรเก่าทิ้งต้องติดเครื่องจักรใหม่ที่มัน
ต้องมีหุ่นยนต์ต้องมีอะไรอะไรเงี้ยอ่าฮะ
ต่อ network ต้องมีหุ่นยนต์ไม่ใช่เอาเครื่องจักรเก่าเลยแล้วก็ติด IoT จากนั้นอ่ะข้อมูล ขึ้นนะคะข้อมูลขึ้นทางผู้จัดการสามารถเห็นว่าในแต่ละวันผลิตได้เท่าไหร่
อืม
real time เลยไม่ต้องรอการจดบันทึกแล้วรู้มารู้อีกวัน2วันถัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่เรา advocate ว่า4.0 น่ะสามารถทำได้ในแบบ low cost ก็ได้นะ
อืม
ถ้าคือก็ต้องบอกว่าแต่ละบริษัทมีความพร้อมไม่เท่ากันถ้าเขาพร้อมก็คุณก็ลงทุนไปเราก็แนะนำว่าลงทุนใช้หุ่นยนต์เนี่ยแน่นอนproductivity
ครับ
คุณเพิ่มแล้วก็
ครับ
ผลิตภัณฑ์คุณได้คุณภาพดีอะไรอันนั้นก็มีแนวหนึ่งอีกแนวหนึ่งก็คือไปแบบ low cost ก็ได้
ครับครับฟังอาจารย์เล่าเนี่ยแต่ว่าหนึ่งคือเงินเยอะเงินน้อยไม่ใช่สำคัญเอาจริงๆดูงบประมาณที่ตัวเองมีเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับโรงงานเพราะว่าแต่ละโรงงานแต่ละอุตสาหกรรมมีโจทย์ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ที่เหมาะสมใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับซึ่งถ้าคิดไม่ออกจริงๆก็มาปรึกษาทางผู้เชี่ยวชาญได้ใช่ไหมครับผมว่าอันนี้สำคัญเพราะว่าหลายคนเวลาบอก Industry 4.0 แล้วฉันอยู่ 2.0 โอ้จะไป 4.0 ต้องใช้เงินเย่อะแน่ๆจริงๆมีทางลัด
ต้องใช ใช่
หรือจะเรียกว่าทางลัดดีกว่าเป็นว่าเราจัดลำดับความสำคัญ
ใช่ใช่
ของการก้าวไปสู่ตรงนั้นได้ใช่ไหมครับคราวนี้ถ้าอุตสาหกรรมต่างๆโรงงานเนี่ยครับเขาอยากจะ transform ไปเป็น Industry 4.0 จริงๆครับจริงๆอาจารย์มีคำแนะนำไหมครับว่า1 2 3 4ควรต้องทำอะไรยังไง
เริ่มต้นยังไงใช่ไหมคะก็ตอนนี้มันมี
นะครับ
เรามี framework ที่จะช่วย บริษัทนะคะในการประเมินความพร้อม
ครับ
ของตัวเองนะคะเราเรียกว่า
ครับ
Thailand i4 Index
ครับ
ตัว Index ตัวเนี้ยมันจะเป็นแนวทางที่จะช่วยให้เขาจะมีมิติในการประเมินที่เกี่ยวกับ 4.0 เขาประเมินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะทราบว่าอ๋อ
ครับ
ด้านไหนเขาทำได้ดีด้านไหนที่เขายังควรต้องปรับปรุง
อืม
นะคะแล้วก็ในแนวทางการประเมินเนี้ยก็จะช่วยเขาวิเคราะห์หาpriority
ครับ
ก็คือมันอาจจะต้องผูกกับยอดขายผูกกับ
อืม
โครงสร้างต้นทุนของเขา
ครับ
ก็จะเห็นว่าถ้าไปปรับปรุงเช่นถ้าปรับปรุงเอาหุ่นยนต์ไปใส่ใน production หรือ process นี้ อาจจะทำให้เกิด return ที่ดีแล้วก็ลดต้นทุนที่เป็น portion ใหญ่ที่สุดของเขาได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น
ครับ ครับ
priority ที่จะสามารถแนะนำเขาได้
ครับ
ก็เราก็จะแนะนำว่าโรงงานอ่ะ ถ้ายังไม่รู้จะเริ่มในจุดใดก็มาทำการประเมินนี้มันเสมือนการตรวจเช็คสุขภาพรอบด้านของเราก่อนว่าเรา
มาทำแบบประเมินนี้ก่อน
มีปัญหาใช่ไหมไขมันสูงน้ำตาลสูงอะไรตรงไหนแล้วก็
ครับ อ่า
ปัญหาใดที่ต้องรีบแก้ไขก่อน
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น step ที่1
ประเมินนี้ประเมินได้ที่ไหนครับอาจารย์
ประเมินตรงนี้ก็สามารถ
search อินเทอร์เน็ตอย่างนี้เลยไหมฮะ
ใช่แล้วก็ที่ศูนย์SMC ค่ะก็จะ ช่วยท่านในการที่จะ ส่งผู้ประเมินนะคะเข้าไป ให้คำแนะนำกับท่านได้
โอเคเดี๋ยวเราจะทิ้งเว็บไซต์ของ SMC ไว้ให้ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้
ทิ้ง URL ไว้แล้วก็ท่านก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ติดต่อผู้เชี่ยวชาญของ SMC ได้คราวนี้ประเมินและได้ผลตรวจและเหมือนน้ำตาลเท่าไหร่คอเลสเตอรอลเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
step ต่อไปคือยังไงครับอาจารย์
ค่ะสิ่งถัดไปก็คือ การทำ วางแผนเนาะวางแผนว่าเราจะลงทุนหรือเราจะปรับปรุงอะไรหลัง ซึ่งตรงเนี้ย ต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ commitment จาก top
ผู้บริหารเลยใช่ไหมครับ
จาก top เลยนะ เพราะว่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยบริษัทที่สามารถไปได้ ในที่นี้หมายถึงว่ามีการพัฒนาต่อเนื่องเนี่ยก็คือได้ เหมือนได้ blessing จากผู้บริหารน่ะหรือผู้บริหารลงมาคุมเองเลยบอกว่า
ครับ
ต้องทำนะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้ง เราจะเห็นว่าถ้าเป็นระดับผู้จัดการโรงงานมาคุย พอเขาทำแผนการลงทุนทำเสร็จ <laughs> อาจจะไม่ผ่าน
เจ้าของไม่ให้ทำ
ไม่ approve
ครับ
ไม่ approve ไปต่อไม่ได้ ซึ่งตรงนี้ก็หลายคนก็บอกว่าโอ้ยก็มันลงทุนสูงนี่
อืม
ใช่ไหมถ้าเถ้าแก่บอกว่าเอ้ยลงทุนขนาดนี้จะคุ้มหรือเปล่า แล้วเทคโนโลยีนี้มันเหมาะหรือเปล่า ตรงนี้อันนี้ก็เราก็เห็นว่าอันนี้เป็น pain point อย่างหนึ่งอีกเหมือนกันของผู้ประกอบการเมืองไทยว่า เขาก็ไม่รู้ว่า เอ้ยเขา จะปรับรายการผลิตอย่างเงี้ยโหมันต้องลงทุนถึง10 ล้านเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เพราะนั้นตรงนี้ก็
ครับ
เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทาง SMC ก็สามารถช่วยให้คำปรึกษาได้ เรามี หมายถึงว่าเป็นอาจจะมองเป็นคล้ายๆกับ second opinion
ครับ
ช่วยแนะนำได้ว่าถ้าต้องการปรับปรุงแบบนี้เทคโนโลยีแบบนี้เหมาะสมใช่หรือไม่
อืม
มันอยู่ในเทรนด์ที่ลงทุนไปแล้วใช้งานได้ไปอีกในหลายปีนะไม่ใช่แบบลงไปแล้วมันจะ obsolete
ครับ
อะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนอันแรกประเมิน index แล้วปุ๊บเอาผลไปให้ผู้บริหารดู ผู้บริหารอาจจะเห็นว่าโอ้โหตายละเป็นหลายโรคเหลือเกินแก็บเยอะผู้บริหารบอกว่าเอา
แพง เนี่ย
2-3 เรื่องนี้ก่อนได้ไหม เอา 2-3 เรื่องนี้มาคุยกับ
ใช่
หมออีกที
ใช่ใช่
ว่าหมอว่าจะแก้ยังไงจะลงทุนจากน้อยไปเยอะได้หรือเปล่าประมาณนี้ถูกไหมครับ
ถูก ถูก ต้องเลยค่ะ
คราวนี้อันนี้อาจารย์เกริ่นตอนแรกด้วยว่าจริงมีตัวช่วยอื่นๆอย่างเช่นดูแล้วเงินลงทุนเยอะอาจจะมีเรื่องของแหล่งเงินทุนมีเรื่องของ การให้ความช่วยเหลือที่จะทำให้การลงทุนเนี่ยดูแล้วคุ้มค่าได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นอยากจะให้อาจารย์ลองแนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ภาครัฐรวมถึงสวทช.เองเนี่ยสนับสนุนอยู่ครับ
อ๋อ ค่ะเรื่องของแหล่งทุนนะคะก็พวกธนาคารของรัฐนะก็จะมีพวกสินเชื่อเพื่อการทำ
ครับ
Digital Transformation นะอันนี้พูดได้ก็คือธนาคาร
ครับ
Exim Bank
ครับ
BOI ก็มี เขาเรียกว่าการสนับสนุนการลดหย่อนภาษีนะคะท่านสามารถเอาเงินที่ท่านลงทุนทำ
อืม
4.0 เนี่ย 100% เต็มจำนวนเลยนะคะหักออกจากภาษีเงินได้ประจำปีเลย
อืม
3 ปีซึ่งคุ้มมากๆนะคะอันนี้ก็อยากจะให้
เหมือนมีคนมาช่วยลงทุนให้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือแบบไม่ปีนั้นก็ภาษีนั่นที่ท่านต้องจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายเลยอย่างเงี้ยนะคะ
ครับตามวงเงินที่ลงทุนไป ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ สำหรับจริงๆมีเยอะมากนะคะอย่างพวกกระทรวง แรงงานเนี่ยเรื่องของการ up skill re skill พนักงานเนี่ย
อืม
นะคะท่านก็เอาใบเสร็จพวกนั้นมาเบิกมาลดหย่อนเรียกมาลดหย่อนภาษีได้
อืม
200%
ครับ
อีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วถ้ายังไม่รู้จะไปเริ่มตรงไหน เริ่มที่ SMC ได้เลยไหมครับอาจารย์
ไปเริ่มที่ SMC ได้นะคะเราก็สามารถ จูงมือพาท่านไปได้สู่ journey ของการทำ Industry 4.0 ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าท่านผู้ประกอบการนะครับ จะเป็น SME นะครับเป็นโรงงานขนาดกลางขนาดย่อมหรือแม้แต่องค์กรขนาดใหญ่โรงงานขนาดใหญ่นะครับอยากจะศึกษาเรื่องของการไปสู่ Industry 4.0 นะครับอยากจะได้คนให้คำแนะนำหรือแม้แต่อาจจะเข้ามาตรวจสุขภาพขององค์กรก่อนนะครับว่าจริงๆเรายังคิดไม่ออกด้วยซ้ำเราจะทำอะไรเรามีจุดเริ่มต้นแล้วนะครับคุยกับทาง SMC นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์เข้าไปดูเข้าไปศึกษานะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะติดต่อกับทาง SC เพื่อหาทีมงานเข้าไปสนับสนุนต่อไปได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไปให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดร.พนิตามากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รายการ Tech in 10 จะออกมาพบกับท่านนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับท่านสามารถติดตามรายการ Tech in 10 ได้ตามช่องทางต่อไปนี้นะครับสำหรับตอนต่อไปจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับแวดวงอุตสาหกรรมท่านสามารถติดตามต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ Tech in 10 นะครับท่านสามารถติดตามรายการนี้ได้ทุกสัปดาห์นะครับตามช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ แล้วก็สามารถติดตาม ข่าวสารกิจกรรมต่างๆที่ทางสมาคม CIO ไทยและ AIS จะจัดขึ้นไปในอนาคตได้นะครับตอนต่อไปมีอะไรที่น่าสนใจติดตามกับรายการ Tech in 10 ต่อไปนะครับสวัสดีครับ